อาวุธที่ยอดเยี่ยมที่คุณมีและสามารถใช้ได้ทุกครั้งคือพลังโดยกำเนิดของคุณคุณเป็นมโนธรรมและไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถกักขังมันได้สิ่งที่พวกเขาทำมาโดยตลอดและยังคงทำคือควบคุมจิตใจมนุษย์จิตใจเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายและสลายไปเมื่อร่างกายกลายเป็นฝุ่นสติสัมปชัญญะเป็นวิญญาณอมตะและดำรงอยู่เป็นชาติแล้วชาติเล่าจิตวิญญาณเป็นอิสระโดยธรรมชาติจิตใจประสานประสบการณ์เฉพาะในขณะที่วิญญาณอยู่ในร่างกายเท่านั้น และถ้าคุณเป็นผู้มีมโนธรรมเสรีทำไมคุณถึงสั่นสะท้านด้วยความกลัวขนาดนี้ เพราะจิตใจถูกครอบงำอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเมื่อคุณเข้าใจเกมนี้และสามารถปลดปล่อยตัวเองจากเกมนี้ได้ตลอดไปอย่าตกอยู่ในเรื่องเล่าที่ลดความถี่ของการสั่นสะเทือนของคุณอย่าเชื่อสื่อข่าวต่างๆเพราะมันจ่ายเพื่อมาเผยแพร่ความกลัวความเกลียดชังและความขัดแย้งในหมู่มนุษย์เธอจะไม่อุทิศตนเพื่อสร้างความรักสันติภาพและความจริงใจเพราะไม่มีใครจ่ายเงินเพื่อสิ่งนั้นเนื่องจากสามารถชนะได้ฟรี อายีมวัยเฒ่า